คนอุบลพร้อมยังโบนัสสุกี้เจ้าแรกบุกอุบลแล้ววันนี้ สุกี้น้องใหม่จากเครือ MK ร้านใหญ่ สวยนั่งสบาย รองรับได้ถึง 100 โต๊ะ เปิดวันแรกก็เริ่มเลย จัดโปรให้อย่างเดือด มา 2 จ่าย 1 จำกัดวันละ100สิทธิ์เท่านั้น ไม่อยากพลาดก็รีบเลย จ่าย 219 กินได้ไม่อั้นกว่า 60 เมนู ทั้งเนื้อหมูทะเลเครื่องดื่มสลัดชีและของกินเล่นอีกเพียบ น้ำซุปมีให้เลือก 4 แบบน้ำใสต้มยำน้ำดำและหม่าล่า น้ำจิ้มก็เช่นกัน 4 แบบ 4 สไตล์น้ำจิ้มโบนัสน้ำจิ้มโบราณซีฟู้ดและพอนซึหรือถ้าจะไม่สะใจจะ custom เองก็ได้ เรามันสายผสมอยู่แล้ว และห้ามพลาดเมนูพิเศษหากินได้แค่ที่นี่โบนัส signature ชิ้นแซลมอนโบนัสเกี๊ยวชีสโบนัสโรปูอัดโบนัสหมูสาหร่ายโบนัสและหมูหมักนุ่มไข่ของโบนัสเอามาต่อของกินเล่นติ่มซำเครื่องดื่ม refill และสลัดชีก็มีให้กินไม่อั้น มีให้เลือกเยอะมาก แอบกระซิบเครื่องดื่ม refill ถ้าอยากได้บวกเพิ่ม 39 นะ สั่งอาหารบริการตัวเองง่ายๆ สั่งผ่านมือถือก็ได้ หรืออยากขอความช่วยเหลืออื่นใดก็ชูป้ายเรียกพี่ๆพนักงานได้เลย จ่ายจบเน็ตแล้วได้ทุกอย่างแค่ 276 อิ่มคุ้มไม่อั้น 2 ชั่วโมง 15 นาที 12-14 ธันวาคมนี้ คนอุบลเตรียมรับโบนัสได้เลย กับกิจกรรมพิเศษมาลุ้นโบนัสจากวงล้อนำโชค รับส่วนลดและของแถมพิเศษอีกมากมาย 3 วันนี้เท่านั้น 12-14 ธันวาคม ห้ามพลาดที่โบนัสสุกี้สุนีทาวเวอร์อุบลราชธานีจ้ะ